เผ็ดมัน UNCUT
มันเป็นเรื่องราวของครูไพบูลย์ไง
อ๋อที่เขา
ล่าสุด
เมื่อวานนี้เขาเพิ่งได้รับฉายาไปไงเออ ศึกจ้วดจ้าดฟาดไม่ยั้ง
นี่แต่จริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่า ข่าวจะแรงนิดนึงเนาะ ข่าวจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเป็นข่าวสองข่าวที่ค่อนข้างดราม่า
ตกใจอ่ะ ตกใจจริงๆตอนได้ข่าวครั้งแรกเหมือนกันผมก็แบบเออ
เออ อ่ะมา
วันนี้วันนี้แบบข่าวดราม่าจริง
ข่าวแรกป่วยข่าวที่สองเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดจริงๆนะครับอ่ะไปข่าวแรกกันก่อนดีกว่าฝากแชร์ด้วยนะครับผมใครดูอยู่ฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ
นะฮะ
ข่าวแรกครูไพบูลย์เมื่อวานนี้เพิ่งได้ฉายาไปศึกจ้วดจ้าดฟาดไม่ยั้งกับคุณเอ๋
ค่ะ ศึกอะไรนะศึกตัวจ้าดเหรอ
ฟาดไม่ยั้งนะฮะกับ
ล่าสุดศึกตัวจ้าดตรงนี้นะฮะก็ ประกาศแล้วติดโควิดค่ะยกบ้านเลย
โอ้โห
นะฮะแต่อาการยังปลอดภัยอยู่นะฮะ
ครับผมก็คือทั้งสี่คนนะครับแล้วก็มีการกราบขอโทษคนรอบข้างส่วนตอนนี้อาการก็ยังปลอดภัยดีนะครับแล้วก็คือที่บ้านเนี่ยก็จะมีคนอยู่หลายคนนะฮะก็คือมีตนเองภรรยาน้องกระต่ายแล้วก็ลูกชายแล้วก็แม่ยายทั้งสี่คนนี้ก็คือติดหมดแล้วก็ตอนนี้รักษาที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับส่วนหลายคนก็สงสัยเอ้ยร้านร้านอาหารเป็นยังไงนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลยเขาก็ไปเข้าไปตรวจหาเชื้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้ว
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของไทม์ไลน์ที่เขาเดินทางเนี่ยเขาก็อยู่แค่ในจังหวัดเลยไม่ได้เดินทางไกลอยู่แต่บ้านกับร้านอาหารเท่านั้น
พูดอย่างนี้ใจหายเลยนะบอกอยู่แค่ในจังหวัดเลยแล้วคนในจังหวัดเลยทำไงก่อน
เขาบอกว่าอยู่แค่บ้านกับร้านอาหารแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้ว
ค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครอยากติดหรอกไม่มีใครอยากเป็นดังนั้นอ่ะเวลาเป็นแล้วก็อย่าไปโทษกัน
อืม ครับ
บางคนบอกเนี่ยบ้านเนี้ยเป็นดูซิดูซิกลายเป็นบ้านฉันต้องมาเสี่ยง
อืม
คือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะเราอย่าไปทัวร์ลงอย่าไปพูดอะไรที่ไม่ดีแล้วว่าคนเราไม่มีใครอยากเจ็บป่วยหรอก
อืม
มันเลือกไม่ได้นะฮะดังนั้นก็เรื่องนี้เราขอเว้นไว้เรื่องหนึ่งที่เราจะไม่ทัวร์
ครับผม
นะฮะทัวร์ไม่ไป
แล้วก็ อันนี้มีมีคนบอกมาเหมือนกันนะครับว่าครูไพบูลย์อาจจะติดเชื้อมาจากนักร้องในค่ายเพราะว่าบางทีเขามีการสังสรรค์กันนะครับแล้วก็กินข้าวกันเป็นหมู่คณะนะครับแล้วก็บางที
ค่ะ กินข้าวใช่ไหม
กินข้าวกินข้าว
อย่าให้รู้ว่ากิน
กินกินอะไรครับ
กับแก้ม
อ๋อกินกับแก้ม
แรงปะ
<laughs> ไม่หรอกคือผมว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้แล้วว่าเชื้อมันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะมันก็อาจจะ
อ่ะ
มันอาจจะเสี่ยงก็
คุณผู้ชม
ที่สำคัญอย่าประมาทอ่ะอย่างที่บอก
เอาเป็นว่าตอนนี้โควิดมันไม่ได้หายไปนะแต่กลายเป็นว่ามันกลืนอยู่กับสังคม
อืม ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันอ่ะคนเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดมากขึ้นเพราะว่ามันอยู่กับเรามาสองปีแล้วอ่ะถ้ามันยังไม่หายมันอยู่สามปีห้าปีอ่ะเราก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะว่าชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไปและต้องยอมรับว่าปีนี้เนาะเป็นปีที่นาเนี่ย
ใช่
เสียคนรอบข้างไปเยอะมาก
อืม
อย่างน้องที่รักกันที่รู้จักกันเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตไป
อืม
นะฮะจากโควิด
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็พยายามรักษาตัวเอง save ตัวเองให้มากที่สุดคุณผู้ชม
โอมิครอนโอมิครอนก็มาแล้วอันนี้ก็น่าน่ากลัวอีกนะฮะ
อย่างที่ฉัน เนาะ ปอมีวิธีการดูแลตัวเองไงให้ไม่ติดโควิด
โอ้ คือเราก็ต้องดูแลเท่าที่เราทำได้คือหนึ่งอะเวลาไปไหนใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ล้างมือเนี่ยล้างบ่อยมาก
เราจับนู่นจับนี่เนี่ยจับโต๊ะจับขอบประตูจับอะไรเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยว่าทุกที่มีเชื้อโควิดมันจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นได้อืมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาบอกว่าการนอนอย่างเพียงพอก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องมากินอาหารเสริมอะไรเลย
อืมการพักผ่อน
แค่นอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไม่เครียดเนี่ยร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันขึ้น
ถูก
เผ็ดมัน UNCUT